สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำ Pick a Card นะคะ หัวข้องานหรือว่าธุรกิจที่ทำอยู่นะคะ จะประสบความสำเร็จไหมนะคะ เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นดวงโดยรวมดูเพื่อเป็น guideline เนาะไป timeless นะคะ เข้ามาดูเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะไพ่ก็จะมีกอง1กอง2กอง3กอง4นะคะ อธิษฐานนึกถึงพระคุณบิดามารดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คุณนับถือบอกชื่อนามสกุลในใจ แล้วบอกว่าอนุญาตให้ดูดวงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังคำทำนายกันเลยนะคะค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ จะประสบความสำเร็จไหมยังไม่ได้ประสบความสำเร็จ แต่ก็สามารถที่จะทำไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานพิเศษ หรือว่าเป็นธุรกิจส่วนตัวก็คือทำไปได้เรื่อยๆนะคะ มันก็เป็นในลักษณะของการชิลๆไม่ถึงขั้นประสบความสำเร็จ หรือว่ายังไม่ได้ประสบความสำเร็จ แต่มันทำได้ไปเรื่อยๆนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ มองว่าแบบ กอง2นี้อาจจะเกี่ยวข้องกับพวกแบบ การขนส่งก็ได้นะ มันจะเหมาะนะ ถ้าแบบเป็นพวกการขนส่งงานออนไลน์ หรือว่าเป็นในพวกของ ตำรวจทหารอะไรที่มันมีการเคลื่อนที่ อันนี้ก็มีการที่ประสบความสำเร็จให้ลุยเต็มที่เลยนะ ต่อมานะคะ คนเลือกกอง3อันนี้กอง2กอง3นะคะกอง3นี่มองว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จราบรื่นไร้อุปสรรคนะคะ โดยเฉพาะกิจการที่เกี่ยวกับต่างประเทศ ต่างชาตินำเข้าส่งออกอะไรอย่างเงี้ยมองว่าจะไปได้สวยนะคะราบรื่นไร้อุปสรรค หรือถ้าไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้ประสบความสำเร็จมากๆเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการพอเพียงพอใจนะคะ กับธุรกิจหรือการงานที่ทำอยู่นะคะ ทุกอย่างมันลงตัวมันราบรื่นอะไรประมาณนี้นะคะ มันสะดวกมันง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นงานออนไลน์ก็ได้งานต่างประเทศก็ได้ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางก็ได้ มองว่ามันค่อนข้างที่จะลงตัวหรือว่าประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะกองนี้นะ ถ้าไม่ร่ำรวยก็พอเพียงได้นะคะ หรือว่ารวยแต่ว่าใช้ชีวิตแบบพอเพียงก็ดูประสบความสำเร็จอยู่ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานพิเศษหรือว่า ธุรกิจนะคะ ส่วนไพ่กองสีไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ10เหรียญมาแบบนี้นะคะ เป็นกองที่ประสบความสำเร็จที่สุดแล้วใน4อันดับนี้นะคะ อันนี้นะคะอาจจะถ้าทำงานประจำก็มองว่ามีอิสรภาพทางการเงินอยู่ในองค์กรใหญ่ๆ อย่างเช่นสายการบินนะคะ ห้างสรรพสินค้า แล้วมันก็เป็นได้หมดเนาะ มองว่าถ้าเป็นงานประจำก็เงินเดือนเป็นหลักแสนแหละนะคะ แต่ถ้าเป็นธุรกิจเนี่ยหลักล้านแล้วก็อาจจะเป็นธุรกิจกงสีได้ด้วยนะคะโรงงานพวกอะไรก็ว่าไปนะคะ แต่มันได้หมดทุกกิจการแต่มองว่าอันเนี้ยประสบความสำเร็จแน่ๆร่ำรวยนะคะ มากๆเลยนะคะ อยากได้กี่ล้านก็ได้ตามนั้นละค่ะ กองนี้ประสบความสำเร็จมากๆรวยนะคะ ถ้าเป็นงานประจำก็มองว่า เหมือน เขาเรียกว่าเงินเดือนเยอะนะคะ ไม่เดือดร้อนเลยนะคะ มีเงินมากๆ จนมีสภาพทางการเงิน ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ร่ำรวยนะคะค่ะ ครบแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาชมนะคะ ใครสนใจคลิปก็ได้หรือว่าแอดไลน์จาก ID 0951780 245 ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ